สวัสดีค่ะ ยุ้ย INTERHOME นะคะ วันนี้ยุ้ยจะพามาชมกับคฤหาสน์หรูหลังใหญ่ ที่ยังไม่เคยเข้าอยู่บนพื้นที่กว่าครึ่งไร่นะคะ บนโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดรามอินทราเกษตรนวมินทร์ค่ะ หลังนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นที่สุดในโครงการยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ เชิญค่ะ หลังนี้มีความโดดเด่นที่สุดในโครงการอยู่ สาม จุดด้วยกันเลยนะคะ อย่างแรกเป็นเพียงหลังเดียวในโครงการ หน้าบ้านเห็นวิวสโมสร ซึ่งจำลองมาจากมหาวิหารเมืองอิตาลี สวยงามมากๆ บรรยากาศเหมือนมีบ้านอยู่ในเมืองอิตาลีเลยทีเดียวค่ะ หลังนี้ยังมีความพิเศษอีกที่ตอบโจทย์ผู้ที่ชอบความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยก็คือ มีเพียงหลังเดียวในซอยเลยนะคะ Exclusive สุดๆเลยค่ะนอกจากนี้ยังเป็นบ้านที่เป็นทั้งแปลงมุม และพื้นที่สวนกว้างกว่า เจ็ดสิบ ตารางวา สามารถลงสระว่ายน้ำทำพูลวิลล่าได้เลยนะคะ คฤหาสน์หรูหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ที่ดินใหญ่ สองร้อยสอง ตารางวา ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ ห้า ที่จอดรถ สอง แม่บ้าน หนึ่ง ห้องซักรีดค่ะ หลังนี้จอดรถได้ ห้า คัน รองรับการติดตั้ง อี วี Charger ประตูบานด้านหน้าเป็นบานไม้สักแบบเปิดคู่กว้าง ส่วนประตูทางลงจอดรถติดตั้ง digital door lock ไว้ให้ค่ะ หลังนี้ยังมีความพิเศษอีกหลายอย่างเลยนะคะ เริ่มจากพื้นที่ห้องรับแขกกว้าง และเห็นบันไดวนดีไซน์หรู พร้อมความโอ่อ่าด้วยโถงกลางสูงกว่า หกจุดแปด เมตรค่ะ ห้องนอนชั้นล่างวิวสวน พร้อมห้องน้ำรองรับการใช้งานของผู้สูงอายุค่ะถัดมาส่วนรับประทานอาหารขนาดใหญ่รองรับสูงสุดถึง สิบ ที่นั่ง ห้องน้ำรับแขก ห้องครัวเชื่อมต่อโซนของแม่บ้านในร่ม ซึ่งมี สอง ห้องแม่บ้านพร้อมห้องซักรีดค่ะ ค่ะ เดี๋ยววิจะพาขึ้นไปชมที่บริเวณชั้นสองกันต่อเลยนะคะ เชิญค่ะ ขึ้นมาถึงข้างบนก็จะพบกับอีก สี่ ห้องนอนข้างบนและห้อง Family Room ค่ะจุดเด่นของหลังนี้อีกอย่างก็คือ มี สอง ห้องนอนขนาดใหญ่ Double Master Bedroom กว้างมาก สามารถจัดเป็นพื้นที่ส่วนพักผ่อนส่วนตัวในห้องนอนได้อีกห้องเลย พร้อมห้องน้ำจากุซี่บาธรูมค่ะ มีระบบความปลอดภัยและสมาร์ทโฮมต่างๆ มากมายค่ะ ติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยแบบ magnetic และ shock sensor ทั้งหลัง ซี ซี ที วี บริเวณโรงจอดรถ รู้ใจ Home โอ เอส แอปพลิเคชันควบคุมบ้านอัจฉริยะ ทุกห้องนอนยังมีระบบ Active Air Quality ขจัดมลพิษทางอากาศภายในบ้าน Smoke and Heat Detector ค่ะ พร้อมส่วนกลางหรู คลับเฮาส์ขนาดใหญ่พื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร สระว่ายน้ำระบบเกลือมีจากุซซี่ ห้อง Co-working Space ห้อง Meeting Room ฟิตเนส ห้อง Co-creation Room Private Studio ค่ะ ทำเลดี สถานที่ใกล้เคียง ใกล้แฟชั่นไอส์แลนด์ พรอมมานาด เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ ใกล้โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี การเดินทางสะดวกเชื่อมต่อ ถนนเกษตรนวมินทร์ ถนนรามอินทรา ถนนวงแหวนตะวันออกค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านสวยหลังนี้ ถ้าสนใจยังไงเนี่ย ติดต่อยุ้ยได้ที่ contact ทางด้านล่างนะคะ อี พี นี้ยุ้ยขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ